บทที่สิบห้า ลำดับและอนุกรม สิบห้าจุดหนึ่ง ลำดับ A B C นะครับนะลำดับคืออะไรนะครับ ลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นจำนวนเต็มบวก และ range เป็นจำนวนจริงนะครับนะ นะโดเมนเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับนะก็เป็นฟังก์ชันนะครับนะเป็นฟังก์ชัน ที่มีโดเมนนะครับนะเป็นจำนวนเต็มบวกก่อน นะครับโดเมนเป็น i บวกส่วน range เป็นจำนวนจริงนะครับเป็นการจับคู่จำนวนเต็มบวกก็เริ่มจากหนึ่งนะครับนะหนึ่ง สอง สามนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปยังจำนวนจริงนะครับนะที่มีทั้งบวก ลบแล้วก็ศูนย์นะครับเป็นการจับคู่ นะครับคือเป็นคู่ลำดับว่างั้นเถอะ นะครับนะลำดับก็คือคู่ลำดับนั่นเอง นะครับนะคู่ลำดับลักษณะนี้ก็คือนะครับนะเป็นเซต นะครับสมมุติหนึ่งจับคู่กับตัวเลขตัวหนึ่ง สองก็จับคู่กับตัวเลขตัวหนึ่ง สามจับคู่กับตัวเลขตัวหนึ่งแล้วก็สี่จับคู่กับตัวเลขตัวหนึ่ง เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะครับนะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปก็เรียกว่าลำดับนั่นเอง นะครับลำดับที่เราเรียกว่าคู่ลำดับนั่นเอง นะครับนะในกรณีนี้ก็คือลำดับ พอเขียนคำว่าลำดับปุ๊บนะก็คือนะครับนะลำดับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะของเอาตัวเลขตัวนี้อย่างเช่น A B C D เอา A B C D มาเรียงกันนะครับมาเรียงกันไปเรื่อยๆลักษณะนี้ ซึ่งเราก็รู้เลยว่า A B C D นี่มาจากหนึ่งคู่กับ A สองคู่กับ B สามคู่กับ C แล้วสี่ก็คู่กับ D ไปเรื่อยๆลักษณะนี้นะครับนะก็คือเอาค่า y มาเขียนนั่นเอง นะครับมาเขียนเรียงกันเป็นลักษณะของลำดับ นะครับนะเราจะแบ่งลำดับในการพิจารณาออกเป็นสองลำดับใหญ่ๆตามข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับนะ ลักษณะที่พูดสองชนิดก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเลขาคณิตนะครับที่พูดถึง นะครับสองลำดับหัวข้อใหญ่ๆหัวข้อแรกครับลำดับเลขคณิต นะครับเขาบอกว่านะครับลำดับเลขคณิตถ้า A B C เป็นลำดับเลขคณิตจะได้ว่า นะครับ A B C เรียงกันสามตัวจะได้ว่า นะครับนะ ตัว B ลบ A นะครับนะลักษณะนี้จะเท่ากับ C ลบ B พูดง่ายว่าตัวหลังนะครับนะลบตัวหน้า นะครับจะต้องเท่ากันโดยตลอด นะครับเท่ากันตลอด ลักษณะนี้นะครับนะก็จะเรียกว่านะครับนะ B ลบ A เท่ากับ C ลบ B ลักษณะนี้ โดย B ลบ A กับ C ลบ B ตัวนี้เขาเรียกว่า D dog นะครับนะหรือเท่ากับผลต่างร่วมนะครับนะผลต่างร่วมนั่นเอง นะครับนะ D dog ก็คือผลต่างร่วม นะครับนะที่เรารู้กันเลยพอพูดถึงคำว่าผลต่างร่วมก็จะรู้เลยว่าตัวหลังลบตัวหน้านั่นเองนะครับนะหลังลบหน้าเรียกว่าผลต่างร่วม